สวัสดีครับผมพลกิจอิสระดำเกิงครับมาจากภาควิชาฟิสิกส์สาขาวัสดุศาสตร์นะครับวันนี้ครับผมจะมา แนะนำอุปกรณ์ระบายความร้อนโดยหลักการอิเล็กโตรแคโลริกครับเริ่มต้นก่อนนะครับคือ จากที่การศึกษาเกี่ยวกับโลกร้อนพวกนี้นะครับสารที่เราใช้ในปัจจุบันคือเรียกว่าสาร CFC ครับซึ่งมันมีผลโทษต่อ โลกของเราดังนั้นผมก็เลยพยายามคิดค้นเกี่ยวกับการระบายความร้อนแบบใหม่โดยใช้พยายามที่จะตัด CFC ออกโดยเราจะใช้เป็นไฟฟ้าแทนครับโดยหลักการที่ใช้ของมันก็คือใช้เกี่ยวกับเทอร์โมไดนามิกครับก็คือเมื่อเราให้สนามไฟฟ้าเข้าไปเนี่ยมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงของเอนโทรปีซึ่งเมื่อเอนโทรปีเปลี่ยนแปลงเนี่ยวัสดุของเราเนี่ยมันจะอุณหภูมิเพิ่มขึ้นหรือลดลงตามการให้สนามไฟฟ้ามากขึ้นน้อยลงมากขึ้นน้อยลงแบบนั้นครับซึ่งดังนั้นเมื่อเราเอานำอุปกรณ์ของเราเนี่ยไปใช้ในพวก อุปกรณ์ทำความเย็นอย่างเช่นแอร์ตู้เย็นพวกนี้ครับมันจะเป็นการ ดูดซับความร้อนหรือว่าปล่อยความร้อนเราก็ดูดซับความร้อนจากตู้เย็นแล้วก็ปล่อยความร้อนออกไปใน heat sink แบบนี้สลับไปเรื่อยๆเมื่อเราให้สนามไฟฟ้าหรือว่าตัดสนามไฟฟ้าออกครับโดยผลการทดลองของเราจะเห็นได้ว่าเมื่ออุณหภูมิปกติของเราเนี่ยเมื่อเราให้สนามไฟฟ้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโดยเราจะศึกษาคุณสมบัติพวกนี้ครับความซับซ้อนของมันนะครับคือ เมื่อเราพูดถึงอุณหภูมินะครับคือการควบคุมอุณหภูมิเนี่ยมันเป็นการควบคุมที่ยากนะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาใช่ไหมครับดังนั้นการความยากของมันผมมองว่ามันคือการที่เราจะรู้ได้ไงว่าวัสดุนี้มันดีหรือไม่ดีมากกว่าครับดีขึ้นตามลำดับนะครับคือผมจะเปลี่ยนวัสดุไปเรื่อยๆครับคือใน lab material ของผมนะครับมันจะมีหลายวัสดุพวกแบบโพลิเมอร์ terpolymer โดยแต่ละอย่างก็มีข้อดีที่แตกต่างกันไปผมก็เลยพยายามที่จะใช้เขาเรียกว่า composite นะครับ ของแต่ละสารเนี่ยเอาข้อดีของแต่ละอย่างมารวมกันโดยก็ผลดีตามลำดับใช่ครับ ใช่ครับผมคิดว่าคือตอนนี้คำว่ามันมีใช้ได้หลายแบบครับนะคือผมคิดว่าการ แบบแรกก็คือพยายามใช้แทน CFC ซึ่งมันอยู่ใน lab scale ก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงพัฒนาแต่สิ่งอีกอย่างหนึ่งที่นำไปใช้ได้ก็คือพวกแผงวงจรครับ โดยแผงวงจรของเราเนี่ย มันมีขนาดเล็กกว่าซึ่งเมื่อมีขนาดเล็กกว่าเนี่ยฟิล์มที่เราได้มาผมจะทำเป็นฟิล์มนะครับเราไปเมื่อเราเอาไปวางตรงกลางระหว่างแผงวงจรนะครับมันจะเกิดการเมื่อเราให้สนามไฟฟ้ามันจะเกิดการดูด กับแบบถ่ายเทความร้อนซึ่งเมื่อถ่ายเทความร้อนจะทำให้แผงวงจรของเราเนี่ยมีเย็นลงได้ครับ